แม้ว่าปัจจุบันนะคะจะมีนักมวยเด็กขึ้นทะเบียนเกือบ 10,000 คนค่ะแต่ว่ายังพบว่าบางส่วนนั้นมีอายุน้อยเพียง 2-3 ขวบเท่านั้นค่ะแล้วก็เป็นช่วงที่เสี่ยงค่ะเพราะว่ามีงานวิจัยที่พบว่าหากถูกชกที่ศีรษะก็จะมีผลต่อความจำของเด็กและสมองนั้นบาดเจ็บในระยะยาวก็จะทำให้เกิดโรคลมชักได้ค่ะในงานด้านกุมารแพทย์จึงเสนอให้มีการทบทวนกำหนดหลักเกณฑ์การแข่งขันของนักมวยเด็กขึ้นมาใหม่ค่ะ การบาดเจ็บของสมองในกลุ่มนักมวยเด็กสู่การขับเคลื่อนนโยบายคุ้มครองเด็กเป็นหัวข้อการพูดคุยถึงความเสี่ยงของนักมวยเด็กนะคะโดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรพรเหล่าธรรมทัศน์ประธานโครงการศูนย์รังสีวินิจฉัยก้าวหน้าหรือว่า IMAC คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดเผยนะคะว่า จากผลงานวิจัยก็พบว่าการถูกชกที่ศีรษะโดยตรงทำให้สมองถูกสะบัดและหมุนด้วยแรงเหวี่ยงที่รวดเร็วทำให้สมองบาดเจ็บทั้งเลือดออกในสมองภาวะสมองเสื่อมโดยพบการกระทบกระเทือนที่ศีรษะอย่างน้อย 20 หมัดตลอดการชก 1 ไฟนะคะและหากเริ่มชกตั้งแต่ที่อายุน้อยกว่าแล้วก็ชกเป็นเวลานานยิ่งส่งผลเสียต่อสมองมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่าส่งผลต่อระดับเชาวน์ปัญญาหรือว่า IQ ที่ลดลงตามระยะเวลาของการชกมวย ส่วนระยะยาวนั้นอาจทำให้เด็กเสี่ยงเป็นโรคลมชักหรือว่าโรคลมบ้าหมูได้ด้วยค่ะ ขณะที่สมาคมแพทย์กุมารแพทย์ทั่วโลกนะคะต่างแสดงจุดยืนให้ยุติการชกมวยเด็กในรูปแบบที่มีการกระทบกระเทือนต่อศีรษะและสมองของเด็กรวมไปถึงกำหนดอายุของการชกมวยในเด็กด้วย สำหรับประเทศไทยนะคะมีนักมวยเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปีลงทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการ กีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยประมาณ 9,998 คนค่ะพบว่ามีอายุต่ำสุดอยู่ที่ 2-3 ปีเท่านั้นนะคะ ซึ่งนักวิชาการก็เสนอว่าการชกมวยเด็กต้องเป็นเพียงวัฒนธรรมและกีฬาเท่านั้นค่ะต้องไม่เป็นอาชีพไม่ทารุณกรรมและไม่เป็นการพนันควรกำหนดหลักเกณฑ์อายุของเด็กที่จะชกมวยนะคะต้องชกข้ามชกที่ศีรษะและกำหนดจำนวนยกให้ชกได้ไม่เกิน 3 ยกเพื่อป้องกันการบาดเจ็บทางสมองของเด็กด้วยค่ะ